หน่วยที่ 10 ค่ะ ทวีปอเมริกาเหนือและทวีปอเมริกาใต้นะคะ เรื่องที่ 1 ค่ะ ทวีปอเมริกาเหนือ ปัจจุบันค่ะ เราจะนิยมแบ่งทวีปอเมริกาเหนือออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกค่ะคือภูมิภาคอเมริกาเหนือประกอบไปด้วยอเมริกาและแคนาดา ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นอเมริกากลางค่ะ ประกอบไปด้วย 8 ประเทศนะคะ ก็ได้แก่ประเทศอะไรบ้างล่ะ เม็กซิโกค่ะ เด็กๆดูแผนที่ประกอบนะคะ เม็กซิโก กัวเตมาลา เบลิส ฮอนดูรัส เอลซัลวาดอร์นะคะ นิการากัว คอสตาริกา และปานามาค่ะ กับประเทศในหมู่เกาะเกรเตอร์แอนทิลิสนะคะ และหมู่เกาะเลสเซอร์แอนทิลิสค่ะ ในทะเลแคริบเบียน ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะ การค้นพบทวีปอเมริกาเหนือค่ะคริสโตเฟอร์โคลัมบัสค่ะ คนแรกเป็นผู้ค้นพบนะคะ เขาเป็นชาวอิตาลีค่ะ เดินทางไปสำรวจดินแดนทางตะวันตกของยุโรปภายใต้การสนับสนุนของกษัตริย์แห่งสเปน โคลัมบัสเชื่อว่าโลกเนี่ยมีสันฐานกลมนะคะ จึงตัดสินใจเดินเรือไปทางทิศตะวันตกค่ะ เขาก็สามารถไปถึงหมู่เกาะเวสต์อินดีสและก็เข้าใจว่าหมู่เกาะนั้นเนี่ยเป็นอินเดีย ซึ่งเป็นของทวีปเอเชีย แต่ต่อมาค่ะอเมริโกเวสปุชชีนะคะ นักเดินเรือและพ่อค้าชาวอิตาเลียนเดินทางมาสำรวจดินแดนที่โคลัมบัสเคยพบนะคะ ก็พบว่าเนี่ยไม่ใช่ส่วนหนึ่งของทวีปเอเชียตามที่โคลัมบัสเข้าใจค่ะ และเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่เวสปุชชีค่ะ จึงมีการตั้งดินแดนใหม่นี้ให้มีชื่อว่าอเมริกา ทำเลที่ตั้งนะคะอยู่ที่หน้า 194 ค่ะนะคะ จัดเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่อันดับ 3 ของโลก อันดับ 1 เนี่ยคือเอเชีย 2 คือแอฟริกา และอันดับ 3 ก็คือทวีปอเมริกาเหนือนั่นเอง ภูมิประเทศค่ะจะแบ่งออกเป็น 5 เขตนะคะ 1 ค่ะ เขตหินเก่าแคนาดานะคะ เป็นเขตหินเก่าที่กว้างค่ะ ลักษณะเป็นที่ราบสลับกับเนินเขา บริเวณนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับทะเลสาบทั้ง 5 นั่นเองค่ะ หรือว่าทะเลสาบเกตเลกนะคะ2ค่ะเขตที่สูงทางด้านตะวันออกนะคะ ก็จะอยู่ทางฝั่งขวามือค่ะ ขนานกับชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นบริเวณที่มีอายุน้อยกว่าเขตแรกนะคะ ก็จะมีเมืองที่สำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมของอเมริกา เป็นแหล่งผลิตถ่านหินที่สำคัญ 3 ค่ะ เขตที่ราบตอนกลางนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะกินพื้นที่กว้างขวางมากประมาณ 3 ใน 5 ของพื้นที่ทวีปทั้งหมดนะคะ เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ เขตที่ราบรอบทะเลสาบเกตเลก เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะคะ เขตที่ราบเชิงเขาของเทือกเขาร็อกกี้ค่ะ เขตที่ 4 ค่ะ เขตเทือกเขาด้านตะวันตกนะคะ อันนี้ค่ะจะประกอบด้วยเทือกเขาหลายแนวต่อเนื่องกันในแนวเหนือใต้ จากตอนเหนือจนถึงคอคอดปานามานะคะ เทือกเขาที่สำคัญค่ะ阿拉สการ็อกกี้นะคะ เขตนี้เป็นเขตหินใหม่ค่ะ อายุจะใกล้เคียงกับเทือกเขาหิมาลัยในทวีปเอเชีย และเทือกเขาแอลป์ในทวีปยุโรป บริเวณนี้นะคะยังมีเขตภูเขาไฟที่ทรงพลังอยู่ค่ะ แล้วก็เขตสุดท้ายค่ะเขตที่5นะคะอเมริกากลางและหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียนค่ะจะเป็นแผ่นดินแคบๆเป็นแนวยาวนะคะหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียนนี้เนี่ยเราเรียกว่าหมู่เกาะเวสต์อินดีสค่ะก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะก็คือหมู่เกาะเกรเตอร์แอนทิลิสประกอบด้วยเกาะคิวบาจาเมกานะคะเปอร์โตริโกส่วนหมู่เกาะเลสเซอร์แอนทิลิสเนี่ยจะประกอบไปด้วยเกาะเล็กๆจำนวนมากค่ะ แม่น้ำสำคัญดูได้ในหน้า 198 ค่ะทะเลสาบที่สำคัญแน่นอนเลยค่ะ Great Lake นะคะหรือว่าทะเลสาบทั้ง5สุพีเรียค่ะ2ฮูรอน3มิชิแกน4ทะเลสาบอีลี่และทะเลสาบข้อที่5คือออนทาริโอ นะคะ ระหว่างทะเลสาบอีลี่กับทะเลสาบออนทาริโอเนี่ยมีแม่น้ำไนแองการาค่ะทำให้เกิดน้ำตกไนแองการาที่มีชื่อเสียงของโลกนะคะนี่เลยค่ะรูปน้ำตกนะจ๊ะสวยๆค่ะในหน้า 199 ค่ะ พืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะเด็กๆสามารถดูได้จากในหน้า 200 นะคะ แล้วก็ภูมิอากาศในหน้า 203 ถึง 204 ค่ะพืชพันธุ์ธรรมชาติ ต่อมานะคะเรามาดูสัตว์ประจำถิ่นกันเลยค่ะนะคะสัตว์ประจำถิ่นมีอะไรบ้างนะคะวัวไบซันชาวอินเดียล่าเป็นอาหารชาวยุโรปที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานก็ล่าวัวไบซันเพื่อนำหนังแล้วก็เนื้อเนี่ยไปขายยังทวีปยุโรปนะคะเมื่อวัวไบซันเนี่ยลดจำนวนลงค่ะก็เริ่มมีการรักษาไว้ไม่ให้สูญพันธุ์นอกจากวัวไบซันแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีหมีขั้วโลกค่ะซึ่งเป็นสัตว์ท้องถิ่นนะคะอยู่ในเขตมหาสมุทรอาร์กติกค่ะหนาวพบมากในรัฐ阿拉สกาอเมริกาแคนาดาและก็เกาะกรีนแลนด์ อันนี้นะคะเกี่ยวกับดินค่ะจะมีดิน8ประเภทนะคะซึ่งหนูสามารถศึกษาได้ค่ะในหน้า208และ209และธาตุที่สำคัญนะคะเหล็กนะคะก็จะพบที่บริเวณทะเลสาบเกตเลคค่ะ เชื้อเพลิงที่สำคัญนะคะน้ำมันค่ะอเมริกาเนี่ยเยอะนะคะในรัฐ阿拉สกาเท็กซัสนะคะ ประชากรค่ะจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะสหรัฐอเมริกาค่ะจะเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดนะคะในทวีปอเมริกาเหนือ ประชากรเด็กๆสามารถดูแผนภาพได้ค่ะในหน้าที่212ถึง213ค่ะ แล้วก็ความหนาแน่นการกระจายของประชากรนะคะก็ดูได้เลย เชื้อชาติและภาษาอยู่ในหน้า216และ217ค่ะภาษาที่สำคัญนะคะจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มคือกลุ่มภาษาอังกฤษฝรั่งเศสและก็สเปน เมืองที่สำคัญค่ะวอชิงตันดีซีนะคะ District of Columbia ค่ะคำว่า DC ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาค่ะ ออตตาวานะคะเมืองหลวงของแคนาดาเม็กซิโกซิตี้ค่ะเป็นเมืองหลวงของเม็กซิโกส่วนนิวยอร์กเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ค่ะเป็นศูนย์กลางการเงินนะคะแล้วก็เป็นศูนย์กลางเมืองท่าการบันเทิงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ลอสแองเจลิสค่ะนะคะเป็นเมืองที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่2ของอเมริกา ก็จะเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมและการบันเทิงของอเมริกานะคะมีประชากรหลายเชื้อชาติเข้ามาตั้งถิ่นฐานนอกจากนี้ก็จะมีชิคาโกค่ะนะคะก็เป็นเมืองอุตสาหกรรมนะคะเคมีภัณฑ์แปรรูปสิ่งทอพิพิธภัณฑ์นะคะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะเด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่หน้า222ค่ะถึง225ค่ะโดยสรุปแล้วนะคะทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยค่ะจะมีความเจริญก้าวหน้าด้านอุตสาหกรรมมากโดยเฉพาะในอเมริกาและแคนาดาค่ะเพราะว่ามีทรัพยากรธรรมชาติเยอะมีแร่ธาตุที่สำคัญและก็เทคโนโลยีที่ทันสมัย เส้นทางต่างๆนะคะเด็กๆสามารถศึกษาได้ในหน้า227ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของทรัพยากรภัยธรรมชาติของอเมริกาเหนือค่ะหน้า236ค่ะเฮอริเคนนะคะ ก็จะมีพายุเฮอริเคนแคทารีนาค่ะสร้างความเสียหายแก่อเมริกามากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะคะ ทอร์นาโดนะคะก็สร้างความเสียหายเหมือนกันนะคะ มีอุทกภัยที่เคยเกิดขึ้นลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีมีแผ่นดินไหวค่ะเกิดขึ้นที่เฮตินะคะซึ่งทำให้เกิดโรคระบาดนะคะ มีภูเขาไฟปะทุด้วยนะคะเด็กๆสามารถศึกษาได้ในหน้า241ค่ะ ต่อมาเรามาดูมลพิษกันเลยค่ะศึกษาได้ในหน้า242นะคะถึงหน้า244ค่ะ ทีนี้นะคะอยากให้ดูตรงนี้เลยค่ะ249ค่ะการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมทางสังคมในทวีปอเมริกาเหนือที่ส่งผลต่อไทย 1 ค่ะข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือนะคะหรือว่านาฟตาเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจการค้าของประเทศสมาชิกให้เป็นเขตการค้าเสรีซึ่งกันและกันค่ะลดอัตราภาษีศุลกากรนะคะผลผลิตจากนาฟตาเนี่ยก็แข่งขันกับตลาดโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นตลาดการค้าที่สำคัญของไทยนะคะ ก็มีองค์กรความร่วมมือที่เราร่วมมือกับเขาก็คือ APEC ค่ะนะคะซึ่งถือว่ามีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในโลกนะคะ ก็มีความร่วมมือกันค่ะนะคะในกลุ่มประเทศ 21 เขตเศรษฐกิจนะคะ ต่อมาเลยค่ะก็จะเป็นเรื่องที่2ค่ะทวีปอเมริกาใต้นะคะอยู่ในซีกโลกใต้เกือบทั้งหมดค่ะมีเส้นศูนย์สูตรนะคะพาดผ่านทางเหนือของทวีปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะทำเลที่ตั้งใหญ่เป็นอันดับ4ของโลกนะคะอยู่ในซีกโลกใต้ทั้งหมดแผนที่นี่ค่ะเด็กๆสามารถดูจากภาพสวยๆได้ในหน้า255ค่ะบราซิลนะคะโบลิเวียปารากวัยอุรุกวัยอาร์เจนตินาเห็นไหมเอ่ยนะคะ ทวีปอเมริกาใต้นะคะจะแบ่งออกเป็น3เขตค่ะ1ค่ะเขตเทือกเขาด้านตะวันตกนะคะเขตเทือกเขาด้านตะวันตกก็นี่เลยค่ะเทือกเขาแอนดิสนะคะเป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลกเลยมียอดเขาที่ชื่อว่าอากอนกากวานะคะเนื่องจากเป็นเทือกเขาหินใหม่ค่ะจึงมียอดเขาสูงขรุขระกันนะคะเทือกเขาแอนดิสเนี่ยค่ะอยู่ในแนวภูเขาไฟของโลกรอบมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งเราเรียกกันว่า Ring of Fire นะคะวงแหวนแห่งไฟนะคะแล้วก็เทือกเขาแอนดิสตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะถือว่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญค่ะแม่น้ำแอมะซอนแม่น้ำโอริโนโคแม่น้ำปารากวัยนะคะ เทือกเขาแอนดิสนะคะมีที่ราบสูงหลายแห่งค่ะ มีทะเลสาบติติกากาที่สูงที่สุดในโลกแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ในการเดินทางได้2ค่ะเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำตอนกลางนะคะกว้างใหญ่ค่ะประกอบไปด้วย3ส่วนที่ราบลุ่มแม่น้ำโอริโนโคนะคะ2ที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอน3ที่ราบลุ่มแม่น้ำปารานาปารากวัยซึ่งตรงที่ราบลุ่มแม่น้ำปารานาปารากวัยตรงนี้ค่ะ เขาจะเรียกว่าเป็นชาวทะเลเราเรียกว่าริโอเดลาพาตานะคะตั้งอยู่ระหว่างประเทศอุรุกวัยกับอาร์เจนตินา เขตที่3ค่ะเขตที่ราบสูงด้านตะวันออกจะแบ่งออกเป็น4เขตย่อยนะคะเขต4เขตย่อยนี้มีอะไรบ้างที่ราบสูงเกียนานะคะที่ราบสูงบราซิลค่ะที่ราบสูงมาตูโกซูนะคะแล้วก็ที่ราบสูงปาตาโกเนียซึ่งจะอยู่ทางตอนใต้ของทวีปค่ะในประเทศอาร์เจนตินาก็จะมีแหล่งแร่ที่สำคัญนะคะติดต่อกับเทือกเขาแอนดีสค่ะ แหล่งน้ำนะคะแม่น้ำแอมะซอนค่ะยาวรองลงมาจากแม่น้ำไนล์ในทวีปแอฟริกาค่ะ มีพื้นที่ลุ่มน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะครอบคลุมส่วนใหญ่ของประเทศบราซิลเป็นหลักค่ะ แม่น้ำปารานาก็รองลงมา2ค่ะทะเลสาบติติกากานะคะ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะเป็นทะเลสาบที่ใช้ในการเดินเรือที่อยู่ที่สูงที่สุดในโลก3ค่ะมหาสมุทรและทะเลก็ นะคะใช้ในการขนส่งได้นะคะยกเว้นโบลิเวียและปารากวัยค่ะไม่มีพื้นที่ติดทะเล ภูมิอากาศนะคะศึกษาได้ในหน้า260ค่ะ ภูมิอากาศของอเมริกาใต้จะแบ่งออกเป็น8แบบนะคะเด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหน้า262นะคะทรัพยากรของเขาเนี่ย ก็จะอยู่ในหน้า263ค่ะเรื่องของป่าไม้นะคะเราเรียกว่าป่าเซลวาสค่ะนะคะอยู่ที่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอนนะคะ2ค่ะเขตทุ่งหญ้าค่ะก็จะมีในเวเนซุเอลาเรียกว่าทุ่งหญ้ายาโนสบราซิลเนี่ยจะเรียกว่าเชราดูนะคะ หรือว่าปัมปาในอาร์เจนตินาก็ได้ค่ะก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ควบคู่กันไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเขตที่3ค่ะก็คือพืชทะเลทราย สัตว์ประจำถิ่นนะคะคล้ายๆกับอูฐค่ะเป็นสัตว์ชนิดเดียวตระกูลเดียวกับอูฐเช่นยามาอัลปากาวิคูนาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะยามาและกัวนาโคในชิลีนะคะเต่ากาลาปากอสนะคะ โหน่ากลัวมากอัลปากาวิคูนานะคะในเปรู กลุ่มดินค่ะเด็กๆสามารถศึกษาได้เองในหน้า267นะคะแล้วก็แร่หน้า268ก็จะมีตารางแร่นะคะแล้วก็ตารางประชากรและเมืองสำคัญให้ค่ะ เชื้อชาติจะแบ่งออกเป็น4กลุ่มนะคะเด็กๆสามารถศึกษาได้ในหน้า 273 ภาษาที่ใช้จะเป็นภาษาสเปนและโปรตุเกสค่ะสเปนเนี่ยใช้กันมากกับทุกประเทศเนื่องจากเคยเป็นอาณานิคมของสเปนมาก่อนยกเว้นประเทศบราซิลและไกอานาค่ะซึ่งใช้ภาษาอังกฤษ ส่วนภาษาโปรตุเกสเนี่ย ก็ใช้กันมากในประเทศบราซิลนะคะเนื่องจากบราซิลเนี่ยเคยตกเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสค่ะ เมืองใหญ่ๆนะคะนักเรียนสามารถศึกษาได้เองค่ะในหน้า 274 นะคะ ถึงหน้า 277 ค่ะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะการเพาะปลูกค่ะจะมีแบบยังชีพและก็เพื่อการค้ามีการเลี้ยงสัตว์นะคะมีการทำป่าไม้การประมงค่ะซึ่งการประมงเนี่ยจะทำบริเวณชายฝั่งประเทศชิลีและเปรูนะคะ มีการทำเหมืองแร่ด้วยนะคะแล้วก็อุตสาหกรรมค่ะประเทศที่มีการพัฒนาอุตสาหกรรมนะคะก็คือบราซิลอาร์เจนตินาและก็เวเนซุเอลาค่ะ การเดินทางนะคะคมนาคมเด็กๆสามารถดูได้ในหน้า 281 ถึงหน้า 282 ค่ะ เศรษฐกิจนะคะก็ศึกษาได้ทีนี้ค่ะเรามาดูหน้านี้เลยค่ะ 288 ปัญหาสิ่งแวดล้อมในทวีปอเมริกาใต้ 1 ค่ะเอนิโยนะคะ เหนือน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะเขตศูนย์สูตรเนี่ยจะมีลมค้าตะวันออกพัดลมนี้พัดพาผิวหน้าน้ำทะเลที่อุ่นจากทางตะวันออกบริเวณชายฝั่งเอกวาดอร์นะคะเปรูและชิลีตอนเหนือไปทางตะวันตกบริเวณชายฝั่งประเทศอินโดนีเซียและออสเตรเลียค่ะทำให้บรรยากาศเนี่ยมีความชื้นนะคะมีการก่อตัวของเมฆและฝนนะคะทีนี้ค่ะเอนิโยเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นยังไงคะเกิดการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำนะคะ ซึ่งก็กลายเป็นว่าในขณะที่บริเวณที่เคยมีฝนมากก็จะกลายเป็นมีฝนน้อยแล้วก็เกิดความแห้งแล้งอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าน้ำเนี่ยเปลี่ยนทิศทางจากตะวันออกเป็นตะวันตกนั่นเอง ลานิญานะคะเป็นปรากฏการณ์ที่อุณหภูมิผิวน้ำทะเลเนี่ยบริเวณเส้นศูนย์สูตรในมหาสมุทรแปซิฟิกกลางและแปซิฟิกตะวันออกมีค่าต่ำกว่าปกติค่ะเนื่องจากลมค้าตะวันออกเฉียงใต้นะคะมีกำลังแรงกว่าปกติก็เลยพัดพาผิวน้ำทะเลที่อุ่นเนี่ยจากแปซิฟิกเขตร้อนด้านตะวันออกหรือบริเวณฝั่งเอกวาดอร์เปรูไปสะสมอยู่ทางอะไรคะเขตตะวันตกแทนค่ะนะคะทำให้ทางมหาสมุทรแปซิฟิกเขตตะวันตกเนี่ยซึ่งเดิมอะระดับน้ำทะเลจะสูงกว่าแปซิฟิกตะวันออกกลับกันอย่างเงี้ยค่ะสลับกันนะคะ ปรากฏการณ์นี้ค่ะทำให้ชายฝั่งประเทศอินโดและออสเตรเลียเนี่ยมีฝนตกมากกว่าปกติ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการก่อนของดินนะคะ การตัดไม้ทำลายป่านะคะ ภัยธรรมชาติก็จะมีแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟปะทุค่ะ แนวทางการรักษาธรรมชาตินะคะเด็กๆสามารถดูได้ในหน้า 295 ค่ะ แล้วก็หน้า 296 นะคะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในอเมริกาใต้ที่ส่งผลต่อประเทศไทยนะคะที่เราเจอนี่ก็คือปรากฏการณ์ลานีญานะคะ สิ่งแวดล้อมทางสังคมค่ะด้านการค้านะคะมีการติดต่อทางการเกษตรอย่างต่อเนื่องนะคะประเทศไทยเนี่ยได้เปิดความสัมพันธ์ทางการค้าค่ะกับประเทศชิลีนะคะซึ่งเป็นประเทศที่มีความมั่นคงด้านการเมืองและการค้าโดยชิลีเนี่ยได้เปิดโอกาสให้ไทยเนี่ยเข้าไปตั้งสำนักงานส่งเสริมการค้านะคะที่กรุงซานติอาโกค่ะตั้งแต่ 2534 เป็นต้นมา ทำให้สินค้าของไทยเนี่ยเข้าไปจำหน่ายในประเทศอื่นๆได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านสังคมบ้างค่ะก็มีความสัมพันธ์อันดีนะคะมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมต่อกันค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะกิจกรรมท้ายบทเรียนค่ะอยู่ที่หน้า 298 ค่ะเด็กๆก็ลองทบทวนบทเรียนดูนะคะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3